สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องจอยสาวลาวคือเก่าเนาะ พวกน้องม่อนน้องจอยไว้ก่อน เดี๋ยวน้องม่อนสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะก็คือวันที่ยี่สิบแปดแล้วมื้อนี้ <laughs> ใกล้จะเบิดเดือนมีนาไปแล้วเนาะทุกคน ก็คือมื้อนี้น้องจอยจะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการขอบใจอ้ายฮักทางประเทศไทยเนาะที่เพิ่นสนับสนุนสาวเชียงขวางเนาะก็คืออาจจะสนับสนุนบัตรเติมเงินบ่คือตอนนี้น่ะ คือเมื่อวานนี้น้องจอยว่าน้องจอยบ่มีเงินในบัญชีเนาะแต่คือตอนนี้น่ะน้องจอยเพิ่นได้โอนเข้าบัญชีให้แล้วพี่น้องก็คือเพิ่นฝากมาให้น้องจอยอันนั้นซื้อปลาหมึกห้าร้อยแล้วก็อันนั้นเอาให้สาวเชียงขวางห้าร้อยบาท แต่ตอนนี้น้องจอยแม่นไปกดเป็นเงินกีบมาแล้วล่ะ แล้วเฮาก็เลยจะมาเอาให้สาวเชียงขวางเนาะมื้อนี้จะได้ก็ขอบใจอ้ายหลายๆเนาะก็ดีใจที่แบบว่า เออ เห็นเห็นหมู่ได้หั้นนะหมู่ก็คือจะจะผ่อนผันแบบทางครอบครัวเนี่ยหั้นนะเพราะว่าเฮาก็แบบคนมาหาเรียนศึกษาคือกันเนาะทุกคนเนาะก็เว้าพื้นแล้วก็เออก็ดีใจหั้นแหละก็คือมื้อนี้น้องจอยก็เลยจะมาเฮ็ดคลิปขอบคุณอ้ายเพิ่นเนาะขอบคุณหลายๆที่เมตตาพวกน้องๆเนาะที่แบบสนับสนุนเว้าง่ายๆก็เนาะก็ดีใจ คือตอนนี้น้องจอยก็ไปกดเงินมาแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าที่จริงว่าเฮาจะว่าจะให้สาวเชียงขวางตอนอันน่ะขึ้นมาเนาะคือสิเว้าแล้วก็คือจะให้ตอนที่หลังสงกรานต์เนาะแต่บางทีเฮาก็มีแนวจำเป็นเนาะย้านเคนมีแนวจำเป็นเนาะก็เลยเฮาจำเป็นต้องให้เคนก่อนก็เลยขอเงินละสาวให้เพิ่นโอนมาให้ก่อนเนาะและมื้อนี้น้องจอยก็เลยจะมาให้เคนมาเอาเงิน <laughs> ตอนนี้เฮากดมาแล้วก็คือถ้าแม่นเป็นเงินลาวก็ห้าร้อยปัจจุบันนี้ก็ประมาณแสนห้าเนาะทุกคนนี่แสนห้าถ้าแม่นแต่กี้ก็ห้าร้อยก็บ่ฮอดพี่น้องห้าร้อยก็ได้แต่แสนยี่สิบห้าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เงินมันขึ้นเนาะก็เลยได้ฮู้ว่าเสียงพัดลมบ่เนาะเพราะว่ามีเสียงพัดลมนำอันนั้นผู้ใดเปิดเพลงอาจารย์จีปิดเพลงให้น้องก่อนแป๊บนึงเออ thank you อย่าติดลิขสิทธิ์เนาะห้องบอกอาจารย์จี <laughs> อ่ะตอนนี้เคนมาเอาเงินได้เลยเคนเข้ามาเข้ามาเร็วเอ้ยดีใจนำเมื่อคืนนี้น้องจอยบ่ได้ได้แต่สาวเชียงขวาง <laughs> เมื่อคืนนี้น้องจอยบ่ได้ได้แต่สาวเชียงขวางเนาะทุกคนนะอ้ายสบายดี
สบายดี
นางเขาคลิปนางเว้าน้อยๆที่จริงอยากให้พี่น้องรู้เลยว่าเคนเป็นคนเว้าเก่งขนาดเลยทุกคน คือตอนนี้เราจะมาเอาเงินให้เคนหนึ่งแสนห้าสิบพันก็คือเงินจากไอฮักเขาทางสุกลนครเนาะก็คือเป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากมาให้เราเนาะค่ะอ่ะเคนมอบให้
ขอบใจ
ตอนนี้ได้รับแล้วเด้อตอนนี้เราได้รับแล้วเนาะ
ขอบใจหลายๆ
ตอนนี้เราได้รับแล้วกะอวยพรอ้ายเพิ่นแค่นั้นแหละ
อืมกะขอบใจที่สนับสนุนน้อง
เออ อวยพร
กะบ่มีหยังหลายดอกกะบ่สร้างสิเว้าอะนะ <laughs> กะบ่มีหยังหลายนอกจากว่าขอบใจขอบใจหลายๆ
ขอบใจบ่ขอบใจ
อือฮึ
อวยพรดูอวยพรเป็นอยู่อะ
อวยพรได้
เอาให้อายประสบผลสำเร็จเนาะในด้าน
ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานการงานดี <laughs> ร่ำรวยร่ำรวย
ด้านการงานแม่น พบแต่ความ อุดหนุนน้องหลายๆอุดหนุนต่อไป <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เขากะกับเบิดเท่านี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องจอยสิได้ไปยำปลาหมึกตอนนี้นะเพราะว่าแม่ครัวเขาถ่ายอยู่รุมแล้วตอนนี้เดี๋ยวเขากะไปต่ออยู่คลิปปลาหมึกเลยเนาะทุกคนเนาะปะเดี๋ยวเขาไปนำกันเลยตอนนี้นางกำลังล้างผักอยู่ตอนนี้นางกำลังล้างผักแต่นางก็บ่เว้านำเฮา
<laughs>
<laughs> เพราะว่าตอนนี้เขากำลังหอบทุกอย่างลงมาครัวแล้วทุกคน
ครัว
แม่ครัวประจำแม่ครัวประจำห้องแม่ครัวประจำห้องแอนแล้วกระเทียมโทเทศอย่างก็
ตำ
ทุกคนห้ามดราม่านะจ๊ะเพราะว่าพวกเราที่มาเว้าไทยกันเวลาอยู่นำกัน
พูดไทยนะคะพูดไทย
ผู้ไทย <laughs> ขี้เดียจปลาหมึกแม่นเฮาไปซื้อมาแล้วปลาหมึกแพงแพงอ้ายเอ้ยน้องอยากบอกว่าโลตั้งหกสิบกว่าทั้งที่จริงมันบ่แพงปานนี้น้องเลยอยากกินปลาหมึกอันนั้นก็บ่ได้กินซ้ำเงินบ่จุบ
เป็นเงินบาทเท่าไหร่นะ
โอ้เงินบาทวะเธอฉันบ่ฮู้แหละคุมื้อนี้ตกเงิน
ฮะ
<laughs> ยำปลาหมึก
Yes.
คุมื้อนี้ตกเงินบาทแล้วแอนเด้อประมาณสองร้อยกว่าค่ะแหละแอนที่จริงปลาหมึกนะถึกๆน้อยๆอยู่ไทยนะโลละหกสิบเจ็ดสิบบาทป้านางเฮ็ดแบบพรีเซนเตอร์แห้งหั้นนะมีผักหอมเปรย์แครอทอิหยังนางเตรียมพร้อมเลยเดี๋ยวเราสิท่าเบิ่งว่านางเอกสิเฮ็ดหยังต่อไปตอนนี้เคนกำลังล้างถ้วย
เอาเกลือลงมาอยู่
เกลือเธอบ่ได้บอกเธอบอกแต่น้ำปลา
จ้าไม่เป็นไร
<laughs>
แต่พอคิด
ผู้สาวมีแต่คนงามๆเราจะหันกล้องไปข้างนั้นบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าอาบน้ำผิดลิขสิทธิ์
อนาจารย์ไม่ติดลิขสิทธิ์แหละ
เอ้ยอนาจาร
ไม่ได้ล้าง
ตอนนี้เคนเฮ็ดหยัง
ล้าง
ตอนนี้เคนเฮ็ดหยังเฮาช่วยเหลือกันเคนเบิ่งดูมันมีตามันอยู่เคน
บ่บ่เขาออกแล้ว
เขาออกแหละได้สองหนวดเนาะเคนเนาะไอ้เอ้ยอยากกินอีกยังบ่อิ่ม <laughs> แนมไปที่ผู้นั้นยังบ่อิ่มเฮาต้องซอยแต่ว่าอันนี้นะปลาหมึกนี่
แมนซอย
มาลุ้นกันว่าแอนนี่เสร็จให้เรากินเมนูสุกหรือเมนูเมนูดิบ แต่ถ้าเมนูดิบจอยบ่กินน้ำเด้อแอนจอยขอลา
หืม
อืม
วันนี้กินเมนูสองกิน
นี่เป็นเฮือนครัวของนักศึกษาเนาะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าเฮือนครัวอยู่ไสคือเป็นแบบนี้ มันก็สิเปื้อนทำนองตามท้องเรื่องเนาะเพราะอาศัยอยู่กันหลายคนหั้นนะ
เนื้อซอยนะไปใส่จอย
ฮะ
เนื้อซอยนะไปใส่
อิหยังซอยหยัง
เนื้อซอยมาหุงครับ
เสียแล้ว
เสียแล้ว
เออ ให้แอนนี่ซอยแครอทไปตอนนี้ เคนกำลังล้างปลาหมึก แต่จอย
เอาเธอบักเลนฉันเด้กลัวลงมาน้ำ
ฉันบ่ฮู้ว่าเธอปาไปใส่หมักเล่นเธอ
อีกพริกเออจอยแบบบักเลนไหม
เธอต้องไปเอาเองเพราะฉันหาแล้ว
บักเลนทงใหญ่ๆสีแดงอยู่กับแก๊สฉันหัน
อย่าหายนะ
บ่ได้หายนะ นางบอกว่ามักเล่นอยู่ไสแต่นางบ่บอกเคยไปเอากระเทียมเมื่อกี้นี่นะ มักเล่น
ฉันก็เกี่ยวหน้าเอามาเร็ว
มักเล่นใส่ตำหลังได้บ่
ไม่ได้ บักเลนต้องใส่พร้อมกันกับมะนาว
โทรหาปู่ให้ปู่เอาบักเล่นลงมาได้บ่มึง
เอามักเลนลงมาแล้วก็เกลือลงมาผมไหม
เมื่อย เฮ็ดของบ่เตรียมพร้อมเลย เดี๋ยวไปเอามักเล่นก่อนทุกคน
เอายังไงอันนี้
ตอนนี้เรากำลัง ซอยปลาหมึก ในขณะนี้เคนเป็นคนลงมือเองเลย ปลาหมึกยังบ่ทันสุกเด้อ แม่นบ่
ยัง
เพราะว่า ก็ว่าแหละเนาะ ซอยตอนใหญ่ปานนี้พุติเธอ
อันนี้ซอยเป็นต้นยำเลยป่ะ
ฮะ
ซอยต้นยำเลยเนาะ
เพิ่มทำต้นยังไง เราใส่ลวกใหม่นะ
เงินเกือบบ่พอราคาค่าปลาหมึก <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยเคนเอ้ย นางเอกก็ได้ ผมหยอง นางเอกผมหยอง
หาใจสะ
เดี๋ยวเฮาสิเบิ่ง เคนอันนี้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวให้นางซอยต่อไป มันฮอดแล้วยามเอียงก็ว่ายามลวกเฮาค่อยเบิ่งนางลวก แล้วเฮาก็ไปเบิ่งเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอันนี้เธอตำหยัง
เผ็ด
มักพริก
เขาใส่เครื่องปั่นตำนะ
เธอไปแล้วเฮาไปซื้อหมักหุ่งมาตำอีกเนาะ
มันดีกินตำมะฮุ่งอีกนะ
เออ
จับมาถูกอันนี้
เฮาสิตำเบิดมื้อแอน เฮาสิตำเบิดมื้อเธอเบิ่งแน่มักพริกนะ
อืม
ที่จริงมื้อวานนี้เขาแถมข้าวปุ้นตั้งสิบหมากก็บ่เก็บไว้เด้มื้อก่อนน่ะ บ่ก็เลยว่าได้คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เว้แครอทนางหน้าตาน่าฮักกับอิหยังก็มักนาวก็หน้าตาน่าฮัก หน้าตะมุตะมิเออรู้สึกว่าน่าฮักไปเบิด
มังนาวน่าหักเลย
น่าฮักบ่
หนาหัก
แต่ก็แท้แล้วบ่
โซคิว
แม่ครัว แม่ครัวประจำห้องอันนี้เฮ็ดหยังก็เป็น น้องจอยนะท่ากินอย่างเดียว ตำข้าวปุ้นก็แซ่บตำมักหุ่งก็แซ่บ
อันนี้ก็เป็นเรื่องต่
แม่น ยำปลาหมึกบ่ฮู้ว่าสิเค็มบ่มื้อนี้เราต้องมาพิสูจน์นำกัน
ตอนนี้เรื่องอ้อเรื่องแกงแล้วมาทางนี้
เราต้องมาพิสูจน์ ไปทางเขตเนาะเรื่องเอาะเรื่องแกง
ไม่รู้จะจำ
แต่น้องจอยถนัดสุดแม่นนั่งกิน น้องจอยเป็นคนไปซื้อเครื่อง <laughs>
ออกตลาด
น้องจอยมักออกตลาด
ออกตลาดไม่ใช่นะ
น้องจอยเป็นเจทุกคนใช้ซื้อเก็บเงินคนละสิบพันสามพันแล้วก็ไป ตื่นมากินหยังเก็บเงิน เก็บเงินแล้วก็ไปเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งตอนลวกเนาะทุกคนเนาะ
มันกำลัง
ให้เคนซอยไปก่อน กำลังเตรียมลวกปลาหมึก
ข้างหลังก็ตำเค้กกับบดเหลว
ผู้สาวสวรรค์มาล้างถ้วย
ถ้ากระตื่นนอกลงตา
<laughs> นกขากระตื่นว่ะ โอ้ย เมื่อยคนบ้านเดียวกันกับน้องจอย นิสัยคือคล้ายกันตรงที่ว่าอยากกลับแต่บ้านบ่ได้มีเวียกมีงานนะ
ไม่กลับไป
อันนี้ลวก
พ่อจอยยังไงจอยกลับบ้านนกกลับจอยพ่อนกนกกลับบ้าน
อันนี้ลวกโดนบ่
หล่นบ่ บ่พึ่งว่าบ่พึ่งว่าพึ่งก่อนน้องก่อน
จอย
ตอนนี้เคน
อย่าคนเธออย่าคน มันสีขาว
ตอนนี้เคนกำลังลวกปลาหมึกว่าสิยำปลาหมึก ตอนนี้เคนกำลังแกงปลาหมึก
ลวกปลาหมึกเธอใจเย็น ลวกปลาหมึกจ้ะไม่ใช่แกง
ให้อันนี้มาเบิ่ง
เราต้องไปทานนะก้นจานใหญ่อย่างนี้เหรอมาอย่างจานใหญ่
พอก่อนเธอพอก่อน เฮาบ่มีจานใหญ่เลย
เอาจานเลยค่ะน้อยเดี๋ยวนี้
จักนาทีแอน หอม ยังว่าอาบน้ำอยู่ผู้สาวอะ <laughs> บ่ฮู้ให้อันนี้มาเบิ่ง
ได้แล้ว มันจะแข็งแล้วนะ
ปลาหมึกมันเป็นปลาที่สุกง่ายเนาะ
ยำ ยำหยัง ยำปลาหมึก เฮ้ย มันจอยเฮ้ย
เดี๋ยวเราท่าเบิ่งตอนเคนสิยำเนาะทุกคนก็รู้แล้วว่าตอนลวกมันเป็นจั่งใดเราท่าเบิ่งตอนยำเนาะ เสร็จแล้วถ้าเบิ่งตอนกินเนาะทุกคนว่าสิเป็นตาแซ่บปานใดตอนนี้เราก็แล้วแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน อี พี ต่อไป อืม รับรองว่าแซ่บคัก แซ่บคือคนเฮ็ดเขาอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าเบิ่งตอน อี พี สองที่เราจะกินกัน